โอ้โหบัวบัวบานกอดเอวนะครับผม อืม เฮ้ยเฮ้ยขโมยตังค์บัวสาวแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับที่ทักเข้ามาใช่ไหมฮะอ๋อ อยู่กับเราช่อง น้องเดาเดานะครับน้องเดาเดา ตอนนี้ เราก็มา ดู แฟนคลับมาเที่ยว เยี่ยมเยียน เยอะมากเลยนะครับ เอ้า แสนคุณอ่ะ แสนคูณให้เมียจับเลยนะ บัวบานเรานี่นิ่งมากครับเห็นวัวสาวไม่ได้ครับแหม เหมือนใครก็ไม่รู้นะ อืม เอ้ เอ้บัวบานร้อง แล้วจะไปไหนต่อครับ
น่าจะกลับน่าจะกลับ สมุทรปราการค่ะ
อ๋อมาเที่ยวแถวนี้
มาเที่ยวมาหาบัวบานเนี่ยค่ะ
อ๋อ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ เมื่อวานหาไม่เจออยู่ตรงไหน
อ๋อเจออยู่ตรงนี้ฮะ อืม ตาคิดถึงไหม ก็
คิดถึง
คิดถึงมั้งครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พาตามมาครับ
อ๋อพรุ่งนี้ตามมา
ใช่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พาคุณตามมาด้วยครับ อืมได้ครับ อืม แล้วกลับกลับกี่โมงครับ อ๋อได้ครับได้ครับ อุ้ย โมเมอยู่นู่นแหละ ถ่ายรูปกับเขาเลยเหรอครับ ถ่ายยัง อ๋อถ่ายแล้ว แล้วก็มาดูนะครับ มาดูดาวไอ้ดาวดาวของเราได้อยู่ใกล้อาหารสุดละไอ้พลอยนี่เริ่ม speed ช้าลงแล้ว
พี่สิงมายังโทรถามพี่สิงซื้อตะกร้ามาให้หน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอะ ดูดูไอ้อ้วนดาวนะเออมีแต่แคงกินอีกเออดูดู
ดูใน ยูทูบ เขาเขาล้างเท้าดูโทรทัศน์
เออ
น้องดาวอ่ะ กินยังไม่อิ่ม นุ้ยนุ้ยเลยนั่งอีท่า
อ้วนนั่งแอปเบลได้ลูก
ทางตรงๆหน่อย
ก็ดูถูกผมหน่อย
อืม
นั่งมันแอปเบลเว้ย อย่าเร็วนะครับไม่ไม่งั้นอ้วนจะลุกขึ้นแล้ว
อ้าวจะกลับแล้วเหรอคะ
เข้ามาเลยครับ
ค่ะเดินทางปลอดภัยพรุ่งนี้
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ขยับไปอีกก็ได้มันติด
<laughs> ติดพุงให้ดาวครับไอ้อ้วนมันทำอะไรก็น่ารักนะเด้อ แล้วอ้วนๆนะครับดูหน้าตัวบวมๆอ่ะ ไม่ได้ป่วยนะอ้วน เอาบ่ หมอมายังตกใจอ่ะหมอมา เฮ้ยตกดาวอ้วนหรือบวมเนี่ย โอ้ยเตะพออีก เออ
เอาไปครับ เอาลูกเอาพลอยเอาลูกเอาพลอยเช็ดให้มา มาเลยเอาพลอยเอาลูกเอาพลอย พลอย
พรุ่งนี้วันเกิด เออวันเกิดน้องบัวบานนะครับ มีคลิปเก่าๆให้ดูอยู่เป็นเอามา เอ่ออะไรนะ
เก็บได้ครับเอาเก็บตังค์ให้พ่อก่อนเร็วเก็บได้ไหม
อืม
เก็บเอามาใส่ตะกร้าด้วย
แต่แต่แต่
เอาใส่ตะกร้าดิ
เออ
น่าพ่อยกับญาติได้
เออพลอยก็อยากได้
จริงดาวต้องเก็บตังค์ไว้ซื้อขนมเองนะ อ่าไปเซเว่นน่ะไป
โอ้ยเฮ้ยสดแขกซะแล้วนะเว้ยนักเลงกันตัวนี้ เอาอีกแล้วคอยอีกแล้ว
อยากได้เมียมันควรเสีย
เอาอีกแล้วครับ ดาวบอกลูกพี่คอยนะ ลูกพี่คอย
อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
แน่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 พลอยบอกจะเอาไปให้พี่ใหญ่ลือ
เอาไปฮะ
เออ ให้ตาลือ
มีการแย่งกันอีก
ใช่ครับตรงนี้แหละครับ ก็บริเวณนี้นะครับ พี่ พญายพญายเสียมป่วยบ่บ่สบายบ่ พญายเสียมบ่บ่สบายบ่ อ่าน้องพลอยน้องพลอยจำเนี่ยพี่ลือ
เอาไปเก็บไปพ่อดิลูก มาเลย มาเลยลูกเก็บไปใส่ตะกร้าพ่อมานี่มานี่เอามาพี่เอามาพี่ เอามาพี่พ่อย โอ้ย เอาไปพ่อ
อยากได้ว่างั้นเลยอยากมีใจ
อืม
อยากมีใจ
ป่วยอีกแล้วเหรอพี่ใหญ่เสียมป่วยอ่ะ ไปฝั่งนู้นบ้างก็ได้นะครับ
ต้องหา
อืมบัวบานครับบัวบานครับ เมียวอนนี่ อันนี้ผมอีกแล้วนะเมียวอนเนี่ย ดาวขาวมาก เอฟ ซี บอก ดาวขาวมาก อุ้ยช่องดาวลืมไปครับ ต้องถ่ายดาวเยอะๆ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนหาแต่ของกินเลยลูก วันนี้น้องเลิศรักออกมายืนข้างนอก ดีจัง ไอ้ลือกินหอดเมียพี่น้อง ไม่เป็นอันอันอยู่อันกินเลย
อันนี้ล้างมือใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาบ่ยาพาราเอาบ่
ปีใหม่เหรอไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า จะมีอะไรนะครับ ช้างนี่กินเรื่อยๆกินหญ้ากิน กล้วยกินอ้อยผสมกันไปนะ ดาวก็กินจนอ้วนแล้วดาวไอ้อ้วนดาว พ่อลือ สังเกตดูหน้าช้างมันช้างก็เหมือนคนเนี่ย มีหน้าตาที่แตกต่างกัน นี่แหละครับ มีหน้าตาที่ แตกต่างกันนะ เอฟ ซี ดูอะ มีช้างพลอยจะผอมๆนะ ดาวจะอวบๆหน้าตาก็ แต่ผมไอ้เลิฟเท่เลยเลิฟครับ พายเลิฟนี่คือหนาตุ๊บ ถ้าพายเลิฟมานะ สุดยอด น้องจ่อยบอกเดี๋ยวจะมาอยู่นะครับรออีกแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจ่อยเข้ามาครับ จ่อยไปไหนล่ะจ่อยอยู่บ้านครับเมื่อเช้ามาเอาสับปะรดแล้วก็ไปละโอ้โหดูยกอืมย่ายย่ายเบิ่งซุมือบ่ครับ ดูทุกวันเลยเบิ่งทุกเชือกด้วย อยู่ขอนแก่นในมอขอนแก่นอ๋อแน่ดาวดาวดาวเบิ่งเบิ่งพญาเขียวทึ่งไหลสดทึ่งอันนี้แขกโอ้ย
ยอดบ่มืออาชีพบ่น่ะมืออาชีพในการไลฟ์สดครับผม
เออเอาเถิดเอาเถิดอ๋อเลิศรักเลิศรัก
เอาเมื่อคืนพอดาวก็ไล่ลุกมาห้องน้ำ
เออ
สุดพอเห็นสาวยิ่งพอคนเนี้ย
โอ้โหดูชมชมแล้วชมอีก
นั่นแหละยูทูบเบอร์
<laughs>
ที่หนึ่งของเมืองช้างเลย
ได้ทีนี่ชมใหญ่เลยอะ
ทั้งช้างจ๋าทั้ง
บ่าวน้อยชิวๆครับผมผมเหนื่อยแล้วตั้งแต่เช้ามานี่เออนี่ก็คือบรรยากาศนะครับของแฟนคลับนะฮะที่มาเยี่ยมชมช้างเผือกทุกเชือกเลยแม่เอาโอเคนะขอปิดไลฟ์สดของน้องดาวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ